สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมป๊อปเพชรยนต์ วันนี้นะครับมีรถสวยคัดเกรดคัดคุณภาพมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกแล้วนะครับ อยู่ตรงหน้านี้แล้วนะ เป็น Toyota Fortuner สองจุดห้า จี ปี สองพันสิบสาม จดปี สองพันสิบสี่ ครับ เกียร์ออโต้ขับสองสวยๆเลยนะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ ตัวรถต้องบอกว่าโครงสร้างเดิมๆเลยนะคันนี้ เจ้าของเดิมตกแต่งล้อแม็กมาให้เรียบร้อยละ สวยๆแบบนี้เลย ท่านใดสนใจนะครับ อยู่ต่างจังหวัดนะ เรามีบริการไฟแนนซ์นะครับ จัดให้ถึงที่เลย มีบริการรถสไลด์จัดส่งให้ทั่วประเทศด้วยเช่นกันนะครับ รับประกันหลังการขายนะคันนี้ มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่ง ปีให้กันไปเลยนะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดตัวรถกันเลยดีกว่าครับสำหรับคันนี้นะ ไฟคู่หน้าของเขานะครับ ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟโคมสวยๆใสๆแบบนี้เลย ไฟโปรเจคเตอร์ลูกแก้วนะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับ ในโคมเดียวกัน ในดวงไฟของเขาอาจจะมีรอยเหลืองๆบ้างครับ ตามอายุการใช้งานของเขานะ ต้องบอกก่อนนะครับ รถคันนี้อยู่ระหว่างปรับสภาพนะ เดี๋ยวเราทำสปาไฟให้อีกรอบนึง เดี๋ยวขัดไฟให้อีกรอบ รับรองว่าสวยอย่างแน่นอนนะครับ มาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมนะครับ แทบจะไม่มีริ้วรอยเลยนะ โลโก้โตโยต้าโครเมียมอยู่ตรงกลางชัดเจนเลย ป้ายทะเบียน เก้า กไก่ กไก่ ห้าห้าเจ็ดศูนย์ กรุงเทพได้ป้ายทะเบียนนี้ไปเลยนะครับ ในส่วนของกันชนหน้านะครับ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้า สวยๆใสๆเลยนะครับสำหรับคันนี้ แก้มหน้านะครับ แนบชิดกับกันชนสนิทเสมอกันแบบนี้เลย ร่องไฟเสมอเสมอสวยๆเลยนะ คิ้วโป่งนะครับ คิ้วซุ้มล้อสวยๆนะ ไม่มีรอยแตกไม่มีอะไรเลย ในส่วนของล้อนะครับ ล้อแม็กสวยๆเลยนะ Project F เอฟ หนึ่ง เอส แอล นะครับ สำหรับล้อ ล้อลึกๆเลยนะ เป็นสีทูโทน สีดำปัดขอบเงาๆแบบนี้นะครับ ต้องบอกว่าหล่อมากคันนี้ มาพร้อมกับยางสกายเลคนะครับ ซีรีส์ยาง สองหกห้าหกสิบ อาร์ สิบแปด ครับ ล้อแม็กขอบ สิบแปด นะ เดี๋ยวเราไปดูสภาพยางกัน สภาพยางก็ประมาณนี้นะ พอใช้ได้ครับสำหรับยางนะ ดูในส่วนของซุ้มล้อกันต่อบ้างดีกว่าครับ ในส่วนของซุ้มล้อนะครับ ไม่มีรอยผุก่อนนะ ไม่มีรอยตัดต่อ ไม่มีรอยเชื่อมใหม่แต่อย่างใด หัวน็อตเดิมๆ สวยๆแบบนี้เลย พวกเบ้าโช้คต่างๆ สปริงนะ ปีกนกของเขาอยู่ในสภาพเดิมนะ เจ้าของเดิมเปลี่ยนแค่ล้อแม็กมาให้เฉยๆนะครับ ในส่วนของบันไดได้เป็นสีดำนะ สีดำด้าน สภาพสวยสมบูรณ์ครับผม ไม่มีรอยแตกหัก ไม่มีรอยเฉี่ยวชนแต่อย่างใดครับ กระจกข้างปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ มีไฟเลี้ยวอยู่ในตัวเลย เดี๋ยวผมพาชมหลังคากันดีกว่าครับสำหรับคันนี้ ในส่วนของหลังคานะครับ ลอนของเขายังเสมอสวยๆร่องสวยๆแบบนี้เลย สีสวยๆเลยนะครับ เมื่อคืนฝนตกครับอาจจะมีคราบน้ำบ้างเล็กน้อยนะครับสำหรับคันนี้กันศาสตร์มีมาให้แล้วนะครับทั้งสี่บานเลย มือเปิดได้เป็นโครเมียมนะครับมาพร้อมกับเบ้าจับโครเมียมเลยเดี๋ยวเราไปรับชมบอดี้โครงสร้างกันดีกว่า กระจกแท้นะครับโตโยต้ารอบคันเลยนะครับสำหรับคันนี้ ขออภัยนะครับมันไม่โฟกัสเราไปดูโครงสร้างภายในกันดีกว่าครับ เจ้าของเก่านะ ใส่พรมมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ คล้ายๆพรมกระดุมนะ ในส่วนของบอดี้โครงสร้างนะครับน็อตแก้มหน้าฝั่งซ้ายนะสวยๆเดิมๆครับน็อตประตูไม่มีการขยับแต่อย่างใดเลย ทางเพชรยนต์เรารับประกันโครงสร้างให้อยู่แล้วครับรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำอย่างแน่นอนนะครับรถไม่เคยกลับไม้ก็ไม่ รถไม่เคยกลับสีเปลี่ยนสี เล่มไม่ชำรุดสูญหายนะ ตรงนี้ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ทั้งบานประตูเลยฝั่งซ้ายนะ พวกซีลพวกหัวน็อตต่างๆของเขายังอยู่ในสภาพเดิม หากท่านใดสนใจนะครับมาชมรถด้วยตนเองนะซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งครับ เข้ามารับชมได้ทุกวันเลยเปิดตั้งแต่เก้าโมงถึงหกโมงเย็นเลยครับถ้ามานอกเหนือเวลานั้นแจ้งผมก่อนได้ครับ ในส่วนของระบบเบรกนะครับคู่หน้าได้เป็นดิสนะคู่หลังได้เป็นดัมนะครับ คัสซี่คัสซี่สวยๆนะไม่มีรอยตัดต่อ ไม่คดไม่งอนะครับไม่เคยเกิดอุบัติเหตุอย่างแน่นอน ยางอะไหล่มีมาให้ครบๆเลย มาดูในส่วนของท้ายกันบ้างนะครับ ในส่วนของท้ายรถคันนี้นะ กระจกหลังมีไล่ฝ้ามาให้แล้วนะครับมาพร้อมกับที่ปัดน้ำฝนนะด้านหลัง สปอยเลอร์สวยๆเลยมาพร้อมกับไฟเบรกครับ ตรงที่สามติดอยู่ตรงนี้แล้วนี่ครับ ฟิล์มหลังอาจจะเสื่อมสภาพนะครับไม่ทราบมองเห็นไหมเป็นเส้นอยู่เดี๋ยวตรงนี้เราทำการเปลี่ยนให้ครับไม่ต้องห่วง มาดูไฟกันบ้างครับ โคมไฟสวยๆใสๆนะครับไม่แตกไม่ร้าวไม่หมองนะ ในส่วนของไฟท้ายครับมาพร้อมกับคิ้วฝาท้ายโครเมียมครับ สวยๆเงาๆแบบนี้เลย อาจจะมีคราบดินคราบฝุ่นบ้างนะครับเดี๋ยวเราทำสปาให้อีกรอบครับ โลโก้โตโยต้าต่างๆนะ วี เอ็น Turbo ตัว G สครับเพจ โตโยต้ามีครบเลย กันชนท้ายนะครับมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยหลังสองจุดและไฟทับทิมนะครับ สองดวงติดอยู่ที่กันชนท้ายเรียบร้อยแล้ว สำหรับคันนี้ ผมพาชมช่วงล่างกันก่อน ช่วงล่างไม่มีอะไรนะเดิมๆเลยท่อก็เดิมๆนะครับยางอะไหล่มีมาให้ เฟืองท้ายนะไม่มี น้ำมันไหลซึมนะครับ พวกโช้คต่างๆ ก็ยังอยู่ในสภาพเดิมเลย โช้คสปริงเดิม เดิมหมดเลยครับสำหรับคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูโครงสร้างด้านในกันบ้างดีกว่าครับ ในส่วนของเบาะนะครับ เบาะ แถวหลังนะ สองตัวสามารถพับเก็บได้นะครับ เหมือนฝั่งซ้ายเลย หรือจะเอาลงมาวางไว้เหมือนฝั่งขวาก็ได้ แล้วแต่ใช้งานเลยนะครับ เก็บของเก็บอะไรได้เยอะครับสำหรับคันนี้ อุปกรณ์ต่างๆนะ แม่แรงยางอะไหล่ของเขาก็ยังมีให้ครบเลยนะครับ แอร์ราวสามแถวนะ สภาพสมบูรณ์ใช้งานได้ปกติ สำหรับคันนี้นะครับ มาดูโครงสร้างกันบ้างดีกว่านะ ไฟแท้ไฟเดิมนะ สแตนเล่นะครับ สติกเกอร์เหรียญบาท ร่องน้ำ เม็ดอาร์คต่างๆของเขานะครับ ต้องบอกว่ายังอยู่ในสภาพเดิมๆสวยๆเลย อาจจะมีคราบดินบ้างนะ เมื่อคืนฝนตกด้วยครับ แล้วจุดนี้เป็นจุดที่โดนฝนนะ เม็ดอาร์คด้านหลังของเขาสวยๆ น็อตเดิมนะครับ ไม่ขยับเลย อย่างที่บอกครับ รถคันนี้อยู่ระหว่างปรับสภาพอยู่นะ ยังสวยขนาดนี้นะครับ ล้างออกมารับรองว่าสวยวิ้งแน่นอน อันนี้ยังไม่เสร็จนะครับ มีคราบบ้าง ผมรีบมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูก่อน ได้เลือกจับจองกันนะครับ ถ้าไม่ชอบคันนี้นะ เราก็ยังมีอีกหลายคันนะครับ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ สวยมากครับ ฝาท้ายเดิมๆเลยนะ คันนี้ ปี สิบสามจุดสิบสี่ ครับ ราคา หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ ให้ดูฝั่งนี้เต็มๆกันบ้าง สวยใสนะ น่าใช้ครับ ท่านใดหาอยู่นะ รับรองไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน แวะชมคัสซีกันบ้างครับ คัสซีเดิมๆ สวยๆนะ เนี่ยครับ เลขบอดี้ เลขตัวถังของเขาก็ยังอยู่ครบครับ ชัดเจน มารับชมภายในกันบ้างดีกว่านะครับ ภายในตกแต่งเป็นทูโทนนะ สีเทาตัดกับสี สีน้ำตาล สีครีมครีมหน่อยนะ สำหรับตัวเบาะ ออกน้ำตาลครีม นี่ครับ แผงประตูก็เช่นกันนะ สีเทาตัดกับสีครีมครับ สภาพก็ต้องบอกว่าสมบูรณ์นะ มือเปิดนะครับ ได้เป็นโครเมียม กระจก ออโต้บานคนขับนะครับ เป็นกระจกไฟฟ้าเรียบร้อยแล้ว ในส่วนนี้จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะ ที่วางแขนตรงนี้นะครับ ดูโครงสร้างบอดี้ของเขากันดีกว่าครับ น็อตแก้มฝั่งหน้าขวานะ ไม่เคยขยับนะครับ น็อตประตูต่างๆ ยังอยู่ในสภาพเดิมๆ สวยๆ แบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ เสา A เสา B นะ ประตูต่างๆ สติกเกอร์ ก็ยังมีให้เห็นนะครับ อยู่ครบๆเลย กระจกพับปรับไฟฟ้านะครับสำหรับตัวนี้ สองจุดห้า จี นะ ปรับไฟหน้าได้จากจุดนี้เลย อันนี้ปรับความแสงสว่างของหน้าจอนะ ออปชั่นครบๆ เบาะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ ปรับได้ หก ระดับ ใช้งานได้ปกตินะ ระบบไฟต่างๆของเขาก็สามารถใช้งานได้ปกติเลย อันนี้เป็นใบสคบครับ รายละเอียดตัวรถนะ ตามตรงเลย ผมไม่มีบอกขาดบอกเกินอย่างแน่นอน สองจุดห้า จี หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ ปี สิบสามจุดสิบสี่ สีขาวนะ เดี๋ยวเราไปสตาร์ทเครื่องนะ ดูเลขไมล์กันเลยดีกว่าครับเลขไมล์คันนี้นะครับ สองแสนหนึ่งหมื่นสามพัน กิโลเมตรนะครับ สำหรับเลขไมล์ หน้าปัดเขาสวยๆใสๆนะ หน้าปัดเรือนไมล์ดีไซน์ออกมาเป็นสีฟ้าๆลายๆขาวๆนะ สวยๆลงตัว เรามาดูคอนโซลกันบ้างดีกว่านะ คอนโซลไม่มีรอยแตกรอยร้าว ไม่มีรอยสติกเกอร์นะ ไม่มีรอยขีดข่วนแต่อย่างใดเลย สวยงามมากครับคันนี้ สภาพสมบูรณ์ สมบูรณ์มาก วิทยุ ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ใช้งานได้ปกตินะครับ แอร์เย็นฉ่ำเลยนะ แอร์เป็นระบบ manual นะครับ ปรับได้สี่ระดับ เซ็นเซอร์ parking มีมาให้นะ ไล่ฝ้ามีมาให้ แอร์หลัง ระบบช่องชาร์จไฟต่างๆนะครับ ที่ชาร์จบุหรี่มีมาให้ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี มีมาให้เรียบร้อยละ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะ ฐานเกียร์สีบรอนซ์เงินนะ หัวเกียร์ไม่ถลอกนะ หัวเกียร์เป็นหนัง ตัดกับลายไม้สีดำๆนะ ช่องเก็บของต่างๆครับ ไม่แตกไม่ร้าวใช้งานได้ปกติเลย สำหรับคันนี้ ผมลืมบอกว่าพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันฝั่งซ้ายนะครับ สำหรับคันนี้ นี่ครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะ ฝั่งซ้ายควบคุมเครื่องเสียงได้ครับ จากจุดนี้เลย แอร์แบ็กมีมาให้นะครับ สำหรับคันนี้ พวงมาลัยเป็นวัสดุเป็นหนังนะครับ ตัวนี้ก็เป็นลายไม้ ลายไม้สีดำๆหน่อยนะครับ ก็มีร่องรอยตามการใช้งานบ้างนะ เล็กน้อยครับ นี่ครับ สภาพหลังคานะ ไม่มีรอยเจิมสี รอยขีดข่วนแต่อย่างใด อ๋อ มีนิดนึงครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราทำสปาให้อีกรอบนึง ทำไปรอบนึงแล้ว ก็เดี๋ยวทำอีกรอบนึง ให้มันดูดีกว่านี้นะ ไปดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกันบ้างนะครับ เบาะเขานะได้เบาะเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะ กระเป๋าจิงโจ้มีมาให้สองฝั่งนะครับ เก็บของสัมภาระเก็บอะไรได้ ที่วางแก้วมีมาให้ตรงเกะกลางนะ นี่ครับ สภาพเบาะหลังต้องบอกว่าไม่ขาดไม่ยับไม่ย่น เบาะเต็มๆนะ สวยๆแบบนี้เลย ครับผม ท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อผมได้เลยป๊อปเพชรยนต์ ศูนย์ หก สี่ หก สี่ สอง สาม เก้า ห้า ห้า นะ เบอร์โทรสามารถแอดไลน์ได้นะครับ โทรมาคุยกัน โทรมาปรึกษากัน อยากได้รถคันนี้ โทรมาคุยกับผมได้ครับ เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลยดีกว่าครับ มาต่อกันในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะครับ คันนี้ได้เป็นเครื่อง สี่ สูบนะครับ เครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี นะ เครื่อง สองพันห้าร้อย ตัวนี้น้ำมันเชื้อเพลิงดีเซลนะครับสำหรับคันนี้ เดี๋ยวผมพาไปชมรายละเอียดตัวเครื่องกันเลยดีกว่านะ ระบบเบรก เอ บี เอส มีมาให้แล้วนะครับ เรียบร้อย ระบบเบรกปลอดภัยหายห่วงแน่นอน เครื่องต้องบอกว่าใสๆเลยนะ ฝาวาล์วฝาสูบต่างๆนะ ไม่มีร่องรอยรั่วไหลของน้ำมันเครื่องแต่อย่างใดเลย ซีลเดิมๆเลย วี เอ็น Turbo Turbo เดิมอยู่ครบนะครับ ท่อเดิม สวยๆแบบนี้ เครื่องต้องบอกว่าแน่นมาก เสียงแน่นมาก เครื่องแห้งๆเลยนะ นี่ครับ น้ำยาหล่อเย็นนะ สีชมพูตามแบบฉบับของ โตโยต้า เลย ชัดเจนแบบนี้เลยนะครับ เครื่องสวยมาก เครื่องสวย เครื่องแห้งนะ ไม่มีคราบอะไรเลย คราบดินยังแทบจะไม่มีครับ ไม่มีคราบดินแดง ไม่มีอะไรเลย สวยงามน่าใช้มากครับ เดี๋ยวผมพาชมความเดิมของคันนี้นะ สติกเกอร์เหรียญบาทนะครับ มีอยู่ครบเลย ตาปั๊มนะ อาร์ แอล สองฝั่งนะ ตรงคานนะ ของหน้าแชมป์จะมีนะ หน้าแชมป์ตรงคานจะนี้จะมี นี่ครับ น็อตแก้มต่างๆนะ ไม่เคยขยับนะครับ แผ่นเพจนะ เพจเดิมๆ อาจจะมีคราบ คราบจากแบตนะ นี้ แบตอาจจะโดนน้ำกรดเล็กน้อยนะ แต่ไม่มีผลต่อการใช้งานแต่อย่างใด แผ่นก็คือแผ่นเพจเดิมๆนะครับ หมุดเดิมๆของเขาเลย แก้มหน้าด้านซ้ายนะ น็อตเดิมไม่ขยับครับ ทั้งหมดเลยนะ ฝากระโปรงเดิมๆ น็อตไม่ขยับเช่นกัน สวยใสน่าใช้เป็นอย่างมากครับคันนี้ ท่านใดหาอยู่นะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน เครื่อง สองพันห้าร้อย ด้วย นานๆมีมาทีครับ สติกเกอร์ต่างๆครับ อยู่ครบนะ สติกเกอร์แอร์ สติกเกอร์เหรียญบาทของเขาที่ฝากระโปรงนะ รอยซีล รอยเม็ดอาร์คต่างๆนะ เนี่ยครับ ซีลนิ่มๆเลยครับ จิกได้ครับ ฝาเดิมแท้นะ ซีลเดิมแท้โรงงาน ตาปั๊มโตโยต้านะครับ อยู่ครบเลยแบบนี้นะ น็อตฝากระโปรงหน้าขวานะ น็อตไม่ขยับครับ สภาพเดิมๆ สภาพแก้มเขาก็ยังบอกว่าเดิมๆนะครับ รอยซีลรอยอะไรต่างๆของเขา อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์ คานสีสวยเสมอกันเลย นี่ครับ คานหน้า อาร์ แอล อยู่ครบ สติกเกอร์เหรียญบาทนะ อยู่ครบเลย ตัวเลขคานหน้านะ ตัวนี้นะครับ ก็ยังอยู่นะ ตัวเลขคานหน้าจะต้องตรงกับข้างในนะ อยู่ใต้เบาะ ต้องรื้อพรมถึงจะเห็นครับ นี่ครับ แผ่น กันชนหน้านะคานหน้ากันชนด้านล่าง ยังอยู่ในสภาพดีอยู่ครับ สวยๆ เหล็กไม่คดไม่งอนะ รถเดิมๆ โอเคครับ ประมาณนี้แล้วกัน หากท่านใดสนใจนะครับ คันนี้ Toyota Fortuner สองจุดห้า จี ปี สิบสามจุดสิบสี่ เกียร์ออโต้นะครับ ราคา หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้นะ ท่านใดสนใจติดต่อผมได้เลย ป๊อปเพชรยนต์นะครับ ศูนย์หกสี่ หกสี่สอง สามเก้าห้าห้า ครับ เบอร์โทรสามารถแอดไลน์ได้นะครับ โทรมาคุยกัน โทรมาปรึกษากัน หากอยากได้รถคันนี้ไว้ใช้นะครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ